สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Teacher Mom Channel วันนี้มีสาระดีๆ เกี่ยวกับการดีท็อกซ์ลำไส้ และสูตรการดีท็อกซ์ลำไส้แบบง่ายๆ มาแนะนำเพื่อนๆกันนะคะ อาการท้องผูก เรอบ่อย หน้ามัน สิวขึ้น มีกลิ่นปาก หน้าท้องป่อง และอาการอื่นๆอีกมากมาย เชื่อว่าหลายๆคนกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะคนยุคใหม่ที่ชีวิตเร่งรีบไปเกือบทุกอย่าง แต่อาจมีน้อยคนที่รู้ว่าทางออกที่แท้จริง ไม่ใช่การทานยาถ่าย สรรหาสกินแคร์ราคาแพง หรือซื้อยาสีฟันดับกลิ่นปากนะคะ เพราะต้นตอที่แท้จริงอาจจะมาจากลำไส้ของเรานี่เองค่ะ ทำไมถึงต้องดีท็อกซ์ลำไส้ ฟังดูน่าเหลือเชื่อนะคะ แต่มันเป็นเรื่องจริงค่ะ เฉพาะพื้นที่ผิวลำไส้เล็ก มีขนาดถึง 250 ตาราง หรือเท่ากับสนามเทนนิส 2 สนามเลยทีเดียวค่ะ แต่เมื่ออยู่ในท้องของเราจะมีรูปทรงหดย่นพับไปมา และเต็มไปด้วยซอกมากมาย และซอกตามรอยพับนี่แหละค่ะ ที่เป็นแหล่งสะสมของตะกันลำไส้ที่เกิดจากการทานอาหารมันๆ ย่อยยาก รวมถึงอุจจาระเก่าที่ตกค้างจากการขับถ่ายไม่เป็นเวลา อาจดูน่าตกใจ แต่เชื่อไหมคะว่ามันสามารถสะสมอยู่ในลำไส้ของเราได้หลายกิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ ลำไส้ที่มีตะกันสะสมมากๆ เสี่ยงกับการเป็นสิว ผิวพรรณไม่สดใส มีกลิ่นตัว มีกลิ่นปากแบบไม่ทราบสาเหตุ ท้องอืด ท้องเฟ้อ เรอบ่อย ถ่ายยาก ถ่ายไม่สุด ท้องผูก ขับถ่ายไม่เป็นเวลา มีอาการถ่ายเหลว ปวดท้อง หรือท้องเสียบ่อยๆ มีอาการคล้ายกรดไหลย้อน ซึ่งเกิดจากแก๊สในลำไส้ เสี่ยงต่อโรคลำไส้ ดังนั้นใครที่มีปัญหาตามที่ว่ามา ควรหันมาทานผักผลไม้ให้มากขึ้น และลองมาทำสูตรดีท็อกซ์ลำไส้แบบง่ายๆ แต่บอกเลยว่าผลดีมาก แถมยังประโยชน์เพียบ แต่ละสูตรใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติที่ทานได้อย่างปลอดภัย แต่หากมีโรคประจำตัว หรือมีแผลในระบบทางเดินอาหาร แนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ สูตรที่ 1 สูตรน้ำมะนาว ผสมน้ำอุ่น สูตรนี้ง่ายสุดๆ แต่ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อ หากดื่มหลังตื่นนอน และดื่มต่อเนื่องทุกวัน จะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในอาทิตย์แรก และหากทำครบ 21 วัน ทั้งสุขภาพภายในและผิวพรรณภายนอกจะดีขึ้น สูตรนี้ใช้มะนาว 1 ลูกกับน้ำอุ่น 1 แก้ว โดยดื่มเป็นอย่างแรกหลังตื่นนอน และดื่มก่อนรับประทานอาหารเช้า สูตรที่ 2 เม็ดแมงลักผสมน้ำอุ่น เม็ดแมงลักสามารถพองตัวได้หลายเท่า และยังมีกากใยอาหารที่ช่วยกระตุ้นประสาทรอบๆลำไส้ทำให้เกิดความรู้สึกอยากถ่าย และยังช่วยดูดซับไขมันไม่ดี ให้ขับถ่ายออกมาพร้อมกับอุจจาระอีกด้วย สูตรที่ 3 สูตรน้ำผึ้ง มะนาว โยเกิร์ต นมสด สูตรนี้ใช้โยเกิร์ต ครึ่งถ้วย มะนาว ครึ่งลูก น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา นมสด รสจืด 1 กล่อง สูตรนี้รสชาติจะอร่อยมาก แนะนำให้ดื่มเป็นอย่างแรกหลังตื่นนอน จะช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย เหมาะสำหรับคนที่ท้องผูกบ่อยๆค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับสาระดีๆเกี่ยวกับการดีท็อกซ์ลำไส้ และสูตรการดีท็อกซ์ลำไส้แบบง่ายๆ เพื่อนๆอย่าลืมเลือกเอาสูตรที่เพื่อนๆชอบนำไปใช้กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ